แอ๋วเหนือปลายฝนต้นหนาว ตาก แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่
วันนี้ก็วันอาทิตย์ที่ 3 เดือนพฤศจิกายน 2567 ครับ ผมเดินทางกลับจากการที่ไปเที่ยวเหนือมาเนี่ย ผมไปตั้งแต่วันจันทร์ที่ 28 นะครับ แล้วก็วันนี้ก็วันอาทิตย์ 28 29 30 31 1 2 3 ก็ประมาณ 7 วันพอดีครับท่านผู้ชม ก็อาทิตย์หนึ่ง ก็อยากจะมา ตอนนี้ผมขับรถเนี่ย วันนี้เวลาก็ บ่าย 2แล้วล่ะครับ ก็เข้าเขตจังหวัดสุพรรณบุรีแล้วล่ะ คืนนี้ผมจะนอนที่บ้านผมที่สุพรรณบุรีนะครับท่านผู้ชม ก็อยากจะคุยกับท่านผู้ชมว่า ไปเหนือได้อะไรมาบ้าง จริงๆแล้วไปทำไม <laughs> ไปทำไม <laughs> คือก็ต้องบอกกับท่านผู้ชมนะครับว่าการไปครั้งนี้ก็อยากจะไปเที่ยวปลายฝนต้นหนาว แล้วก็ไปเก็บบรรยากาศของความสวยงามของทางเหนือ โดยเฉพาะผมก็เริ่มต้นจากจังหวัดสุพรรณบุรีนี่แหละครับ ก็ขับรถไป เรื่อยๆ เดี๋ยวมาดูคลิปย้อนหลังกันนะครับ แต่ว่าคลิปเนี่ยผมยังทำได้ไม่ครบ เพราะว่ามันต้องใช้เวลาแล้วในการเรียบเรียงตัดต่อ แล้วก็ นะก็ต้อง <laughs> ตัด <laughs> เหมือนแต่งผมถ้าลงไปดุ้นๆเลยเนี่ยมันจะเลอะเทอะเกินไปนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมก็จะมาสรุปให้ฟังก็แล้วกันนะครับ
ดอกบัวตองบานที่ดอยแม่อูคอ อำเภอขุนยวม จังหวัดแม่ฮ่องสอน ช่วงถ้าจะบานเต็มที่ก็น่าจะประมาณตั้งแต่วันที่ 10 เป็นต้นไปนะครับ เต็มเดือนพฤศจิกายนจนถึงกลางเดือนธันวาคมเนี่ยแหละครับ จนถึงปีใหม่เนี่ยแหละครับ ก็ยังบานอยู่ แต่ว่าจะบานมากที่สุดหรือเปล่งปลั่งที่สุดก็ช่วง พฤศจิกายนครับ
เดี๋ยวผมขับรถช้าๆแล้วก็คุยกันไปนะครับ ผมเริ่มต้นจากวันที่ 28นะผมเดินทางจากนี่แหละครับอำเภอดอนเจดีย์ จากจังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ย ไปภาคเหนือโดยไปทางจังหวัดอุทัยธานีก็คือไม่ไปถนนเส้นหลักครับท่านผู้ชมไปถนนเส้นรอง ผมก็ไปนี่เลยทางอำเภอบ้านไร่อุทัยธานี ซึ่งมันเป็น พื้นที่ที่มีความสวยงามทางธรรมชาติเยอะมาก เราก็ขับรถไปเรื่อยครับดูทุ่งนาข้างทางก็ไปผมทำคลิปวางไว้แล้วนะครับบ้านไร่หนองฉางลานสัก ไปเข้าอุทัยธานีแล้วก็ไปกำแพงเพชรโน่นนะครับแล้วก็ไปเย็นค่ำที่แม่สอดครับอันนี้ก็คือจบ วันที่ 28 นะครับ พอวันที่ 29 นะพอวันที่ 29 ผมก็ ตื่นแต่เช้าผมนอนบนยอดเขาแถว แม่ละเมานะฮะแม่ละเมา
ผมสังเกตว่าบนจุดชมวิวที่แม่สอดเนี่ยนะครับ ดอกบัวตองก็บานแล้วนะครับ ท่านผู้ชมก็เลยนี่มาดูวิวบนจุดชมวิวนะครับ ตรงบริเวณนี้เป็นวิวที่สวยมากบนถนนแม่สอดตากนะครับ ยามเช้าแบบนี้ก็จะมองเห็นนะวิวทิวทัศน์เห็นเมฆหมอกจางๆแต่ไกล แล้วก็เห็นดอกบัวตองบานครับท่านผู้ชม ผมก็เลยคิดว่างั้นไปแม่ฮ่องสอนดีกว่านะครับ
ขึ้น แล้วก็ไปเห็นว่าเอ้ยที่แม่สอดนี่ดอกบัวตองมันบานแล้วแสดงว่า ดอกบัวตองที่ แม่ฮ่องสอนต้องบานแล้วแน่ๆก็เลยตัดใจว่างั้นเดี๋ยวไปแม่ฮ่องสอนนะครับท่านผู้ชมเพราะวันที่ 29 ตอนเช้า ซึ่งกรมอุตุเขาประกาศว่าย่างเข้าหน้าหนาวแล้วเนี่ยนะครับก็เลย หน้าหนาวแล้วเราไปเที่ยวต้นหนาวดีกว่าซึ่งวันธรรมดาจะไม่ค่อยมีคนผมก็ขับรถจากแม่สอดไปแม่ระมาด ไปท่าสองยางครับท่านผู้ชม และสิ่งหนึ่งที่ไปท่าสองยางสิ่งที่อยากไปมากก็คือข้ามไปฝั่งกะเหรี่ยงครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่า
การที่จะข้ามไปฝั่งกะเหรี่ยงเนี่ยนะครับ น้ำตกกรูถอเนี่ยก็จะต้องมาข้ามเรือมาจอดรถที่ท่าเรือแม่ตะวอนะครับ ตรงนี้บริเวณนี้นะครับอำเภอท่าสองยาง แล้วก็จ้างเรือข้ามไปแล้วก็จ้างรถไปต่ออีกประมาณ 30 กิโลครับ
ก็เป็นบริเวณท่าเรือ โอ้ ช่วงนี้คึกคักเพราะว่า มันข้ามไปได้แค่ตรงนี้นะครับ
ฝั่งกะเหรี่ยงที่ไปท่าเรือแม่ตะวอแล้วก็ไปน้ำตกกรูถอเนี่ยก็วิวทิวทัศน์สวยงามมากครับท่านผู้ชมก็เพลิดเพลินทีเดียวล่ะนั่งรถประมาณชั่วโมงหนึ่งก็จะถึงส่วนขากลับก็ชั่วโมงหนึ่งไปอยู่ที่น้ำตกอีกประมาณ2ชั่วโมงครับต้องใช้เวลาประมาณ4ชั่วโมงครับท่านผู้ชมค่ารถเขาก็คิดประมาณ 2,000 บาทครับไปกลับ บริเวณเจดีย์ที่เห็นขาวๆนั่นนะครับคือมันเป็นบริเวณโรงเรียนของเด็กๆกะเหรี่ยงนะครับใต้กอไผ่รอบๆเจดีย์นั้นจะเป็นโรงเรียนนะครับเดี๋ยวผมจะลงคลิปให้ดูนะครับ
ผมก็ไปเริ่มต้นที่ ท่าเรือแม่ตะวอนะท่าเรือแม่ตะวอก็บ่ายแล้วประมาณเที่ยง ข้ามจากท่าเรือแม่ตะวอผมก็ ข้ามเรือไปแล้วก็เหมารถนะครับไปเที่ยวน้ำตกที่สวยมากเลยของกะเหรี่ยงเข้าไปในชายแดนกะเหรี่ยงจากฝั่งพม่าเนี่ยนะครับก็ประมาณ34กิโลเมตรท่านผู้ชมชื่อน้ำตก กรูถอทีลอซูนะครับกรูถอแม่
น้ำตกนี้เรียกว่าน้ำตกกรูถอทีลอซูครับเนี่ยสวยงามมากท่านผู้ชมผาน้ำตกกว้างน้ำแรงใสสะอาดเขียวมรกตเลยทีเดียวครับท่านผู้ชม
แปลว่ามรกตนะครับทีรอซูก็แปลว่าเสียงดังๆเพราะนั้นน้ำตกเสียงดังที่เป็นสีมรกต นะครับท่านผู้ชมสวยมาก ผมวางคลิปไปแล้วนะครับการเดินทางไปก็ ต้องเหมารถไปนะครับไปกลับเขาคิด 2,000 นะท่านผู้ชมอยากไปก็นะต้องติดต่อรถไปให้ดีเพราะว่าอย่าดุ่มๆเข้าไปเนี่ย มันก็ ไม่ดูไม่งาม <laughs> ดูไม่งาม <laughs> เพราะว่าอย่างว่าแหละครับในเขตกรูถอเนี่ยก็จะเป็นเขตที่กะเหรี่ยง เขามีอิทธิพลนะพูดง่ายๆนะครับทหารพม่าเขาไม่เข้ามายุ่งนะถ้าเราไปเดียวๆเนี่ยไปไม่ได้มันต้องให้ มีคนกะเหรี่ยงพาไปนะครับอันนี้ก็คือแล้วผมก็กลับมาก็เย็นแล้วครับผมก็นอนที่ท่าเรือแม่ตะวอ มีรีสอร์ทสวยๆให้นอนนะครับ
น้ำตกไหลลงแม่น้ำเมยครับ แม่น้ำเมยเนี่ยก็ไหลมาจากทิศเหนือ ไหลมาจากทิศใต้แล้วก็จะขึ้นไปทางทิศเหนือแล้วก็เช้าวันนี้มันเป็นเช้าที่พระอาทิตย์ขึ้นพอดีเลยเนี่ยท่านผู้ชมพระอาทิตย์ขึ้นทางฝั่งไทยเนี่ยนะครับภูเขาสูงๆนั่นคือฝั่งไทยแม่น้ำเมยเนี่ยซีกซ้ายมือผมเนี่ยนะครับเนี่ยซีกซ้ายมือผมฝั่งเนี้ยภูเขาด้านซ้ายเนี่ยก็คือฝั่งประเทศไทยส่วนด้านขวาด้านมีน้ำตกนี่ก็คือ กะเหรี่ยงครับ กะเหรี่ยงอิทธิพลของกะเหรี่ยงแต่ว่าอยู่ในเขตประเทศพม่าคือกะเหรี่ยงเขายังไม่เป็นประเทศไงแต่ว่านะก็เราก็สามารถที่จะมาเที่ยวได้โดยที่เช่าเรือ จากผมเช่าเรือตั้งแต่6 โมงเช้าจากแม่ตะวอนะครับท่าเรือแม่ตะวอน้องชิดคนนี้เขาชื่อน้องชิดนะน้องชิดเขาก็ขับเรือมาส่งนะท่านผู้ชมแล้วก็นี่เอามาส่งโอ้สวยมาก เอาเป็นว่า
พอรุ่งขึ้นเช้าวันที่ 31นะท่านผู้ชมผมก็ตื่นแต่เช้าเลยนัดเรือไว้เรือหางยาวนะครับ ให้เขาพาไปชมน้ำตกที่มันตกมาจากฝั่งกะเหรี่ยงลงแม่น้ำเมยนะครับชื่อน้ำตกตอนะนะครับค่าเรือไปกลับก็600 บาทโอ้ท่านผู้ชมเหมือนล่องสวรรค์เลยแม่น้ำเมยยามนี้สวยมากโดยเฉพาะยามเช้าโคตรสวยเลยล่ะท่านผู้ชมไปตามดูคลิปได้เลยผมยังไม่ได้วางนะครับ ก็ไปเที่ยวน้ำตกตอนะนะฮะน้ำตกตอนะเนี่ยมันก็เป็นน้ำตกที่อยู่เขตแดนกำเนิดจากฝั่งพม่านั่นแหละครับในแดนกะเหรี่ยงแล้วก็ไหลลงแม่น้ำเมยท่านผู้ชม มันก็ไหลลงแม่น้ำเมยโอ้โหสวยมากแต่ว่าผมก็ไม่ได้ปีนป่ายขึ้นไปข้างบนนะครับก็เอาเป็นว่าดูอยู่ข้างล่างก็คุ้มแล้วครับก็ไปกลับก็ใช้เวลาประมาณ ไปกลับมันชั่วโมงเนี่ยครับก็ไป วนอยู่แถวน้ำตกอีกชั่วโมงก็คือ2 ชั่วโมง นะครับส่วนไปน้ำตกรูถอก็ใช้เวลาเดินทางไปชั่วโมงกลับชั่วโมงเที่ยวน้ำตกอีก2 ชั่วโมง <laughs> ใช้เวลา4 ชั่วโมงโอ้ยเพลินสนุกเพลิดเพลินมากท่านผู้ชมเป็นความท่องเที่ยวที่สนุกมากแล้วก็ได้ดื่มด่ำธรรมชาติได้ ออกกำลังกายแข็งแรงดีทีเดียวนะครับหลังจากที่ไป น้ำตกตอนะมาแล้วก็นะเวลาก็เกือบ10 โมงแล้วผมก็ขับรถต่อจาก ท่าเรือแม่ตะวอเนี่ยไปโน่นเลยครับผ่านไป เข้าจังหวัดแม่ฮ่องสอนไปถนนหมายเลข105ครับท่านผู้ชมได้ชมอะไรตลอดทางเลยครับ
เมื่อเข้าเขตจังหวัดแม่ฮ่องสอนเนี่ยก็จะมีเนี่ยจุดแวะข้างทางให้ได้ชมแม่น้ำสองสี ทางด้านซ้ายนี่คือแม่น้ำเงานะครับ ทางด้านขวาคือแม่น้ำยวม จะมีสีตัดกันอย่างเด่นชัดนะครับ สีขุ่นมาเจอกันตรงนี้นะครับ เรียกว่าศพเงา แล้วก็จะไหลต่อมาเป็นแม่น้ำยวม แล้วก็ไปลงแม่น้ำเมยนะครับ ไหลลงแม่น้ำสารวินเนี่ยนะครับ ก็เป็นจุดที่ สวยงามมากเลยทีเดียวครับท่านผู้ชมก็ไม่ลืมเลือนเลยครับ ชอบมากเลยตรงจุดนี้
ตลอดระยะทางผมก็แวะนี่เลยครับ บ้านนกกกนะฮะซึ่งเป็นทุ่งนาที่สวยมากคือช่วงนี้ทุ่งนาจะสวยมากท่านผู้ชมทุ่งนาจะสวยมากเลย แล้วก็ไปดูแม่พอเข้าเขตจังหวัดแม่ฮ่องสอนพอสุดเขตอำเภอท่าสองยางเนี่ยคือช่วงอำเภอท่าสองยางมันจะเป็นช่วงที่ภูเขาสูงๆทั้งนั้นเลยครับท่านผู้ชมขับรถเลี้ยวริมแม่น้ำเมย เลียบแม่น้ำเมยไปเรื่อยๆผมก็จอดพักแวะข้างทางไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ไปจบเอาที่ไปหยุดอีกพักนึงที่นึงคือที่ข้ามไปฝั่งแม่ฮ่องสอนเนี่ยมันก็จะเป็นแม่น้ำสองสีก็คือแม่น้ำงา แม่น้ำเงาแม่น้ำเงา มาบรรจบกับแม่น้ำยวมนะ ก็กลายเป็น ศพอะไรล่ะมาศพเจอกันเป็นแม่น้ำสองสีอ่ะ ศพเงานะศพเงาโอ้โหสวยมากก็แม่น้ำก็แบ่งออกเป็นสองสีชัดเจนเลยทีเดียวครับจากแม่น้ำสองสีเนี่ยผมก็ตั้งใจว่าคืนนี้จะต้อง ไปนอนโน่นเลยครับบนดอยแม่อุคอครับ โอ้บนดอยแม่อุคอสวยมากไปถึงดอกบัวตองกำลังเริ่มบานบรรยากาศยามเย็นสวยมากไปตามดูคลิปได้เลยครับ นอนที่บนดอยแม่อุคออากาศเย็นสบายท่านผู้ชมแต่ข้อเสียคือมันไม่มีสัญญาณโทรศัพท์แล้วก็ไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับมีนิดหน่อยๆนะเอาเป็นว่า ถ้าเราอยากให้มีก็ไปร้านกาแฟ <laughs> ไปร้านกาแฟประมาณนั้นนะครับก็นอนที่แม่อุคอนะครับนี่คือจบวันที่30ครับ แล้วก็รุ่งขึ้นเช้าวันที่1 เอ้ย31ดิวันที่31โอ้โหผมก็ตื่นมาดูพระอาทิตย์ขึ้นแต่เช้าเมฆหมอกยามเช้าสวยมากท่านผู้ชมก็หลังจากนั้นก็ไปดูทุ่งบัวตองอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ไปน้ำตกแม่สุรินทร์ครับผ่านทุ่งนาขั้นบันไดที่สวยมาก สวยมากกำลังเป็นสีทองทีเดียวนะครับแล้วก็ไปเที่ยวน้ำตกแม่สุรินทร์จากน้ำตกแม่สุรินทร์ก็ ผมก็ขับรถเข้าแม่ฮ่องสอนครับนัดกินข้าวเที่ยงกับแฟนคลับหนึ่งท่านครับคุณ อะไรนะแสนภูผา <laughs> แสนภูผาธาราดล <laughs> ครับแล้วก็ไปพบคุณแบงค์นะอันนี้ก็เป็นวันที่ อันนี้จะ ต้องเข้าวันที่1แล้วล่ะครับวันหวยออกแล้วล่ะครับเนี่ย ก็ไปโน่นเลยไปพบคุณแบงค์ไปพบคุณแสนภูผาธาราดลนะครับหลังจากนั้นพอรุ่งขึ้นอีกวันคืนนี้ผมนอนที่
ครับนี่ก็คือวิวทิวทัศน์บนดอยแม่อูคอครับสวยมากเลยทีเดียวครับเนี่ยแล้วก็พระอาทิตย์ตกยามเย็นสวยสุดๆเลยครับเดี๋ยวไว้ดูคลิปเต็มนะครับ
อะไรนะ คืนวันที่1เนี่ย ผมนอนที่ปางมะผ้านะฮะปางมะผ้านะ จังหวัดอำเภอปางมะผ้าจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ แล้วรุ่งเช้าของวันที่2เนี่ยก็ขับรถมานี่เลย มาเชียงใหม่นะ ก็มา ดูเมฆทะเลเมฆทะเลหมอกตามทางนะครับแล้วก็มาห้วยน้ำดัง แล้วก็มาน้ำพุร้อนนะครับน้ำพุร้อนโป่งเดือดท่านผู้ชมโป่งเดือด นะครับแล้วก็ วันนี้เนี่ยหลังจากที่ เที่ยวน้ำตกโป่งน้ำพุร้อนโป่งเดือดแล้วคืนนี้ก็มานอนที่ลำปาง นะครับและเช้าวันที่3ผมก็ขับรถจากลำปางกลับสุพรรณบุรีครับก็เป็นอันว่าจบคลิปอันนี้ผมสรุปให้ฟัง การไป เที่ยวเนี่ยโอ้โหตอนนี้ภาคเหนือสวยมากท่านผู้ชม คือประเทศไทยเนี่ยมันมีความสวยงามของธรรมชาติอยู่แล้วแล้วการจัดการการท่องเที่ยวเนี่ย ของประเทศไทยเนี่ย คือผมก็เที่ยว ในประเทศเพื่อนบ้านมาก็หลายๆประเทศนะครับถ้าตามคลิป ประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยคือต้องยอมรับว่าประเทศเราเนี่ยการจัดการด้านการท่องเที่ยวเนี่ยดีที่สุดนะครับสวยงามเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วก็ผู้คนอัธยาศัยดีต้อนรับดีไม่ว่าจะเป็น คนที่ชายแดนนะคนกะเหรี่ยงไทยฝั่งไทยหรือคนทางภาคเหนือคน นี่แหละครับพวกแม่ค้าพ่อค้าก็ ต้อนรับดีมาก เราจึงแบบนะได้เปรียบในเรื่องของการท่องเที่ยวทรัพยากรการท่องเที่ยวของเราก็เยอะมากเลยท่านผู้ชมแล้วก็ค่าโรงแรมค่าอะไรก็ไม่แพงนะครับถูกแล้วก็อาหารก็มีตลอดทางไม่ต้องวางแผนอะไรมากมายนะครับค่ำไหนก็นอนนั่นมีทุกที่นะครับที่นอนถูกๆนะครับไม่ ถูกดีสะอาดเอางี้ดีกว่าปลอดภัยมี <laughs> ถูกดีสะอาดปลอดภัย อาหารก็ถูกดีสะอาดปลอดภัยนะถนนก็โอ้โหดีหมดเลย ถึงแม้ว่าจะมีอุทกภัยมาทางภาคเหนือที่แม่แตงอะไรตอนนี้ถนนหนทางทางการเขาก็จัดการ ถึงยังไม่เรียบร้อย 100% แต่ว่ามันก็เดินทางสะดวกสบายท่านผู้ชมอันนี้ก็สรุปให้ฟังนะครับ ใช้เงินไปเท่าไหร่อันนี้สำคัญค่าน้ำมันรถเนี่ยผมใช้ประมาณสัก 2,000 บาทค่าโรงแรมเฉลี่ยคืนละ500มีโทรศัพท์มาคือการจัดการการท่องเที่ยวในประเทศไทยเราต้องยอมรับว่าโดยเฉพาะพวกอุทยานแห่งชาติเนี่ยมีการจัดการดีมาก หรือแม้แต่ โรงแรมที่พักต่างๆเนี่ยทุกโรงแรมก็สะอาดสะอ้านราคาก็โอเคแต่ว่ามีข้อเสียอยู่นิดนึงนะครับก็คือตามโรงแรมเนี่ยมักจะไม่มีพวก ตามโรงแรมเล็กๆเนี่ยมันจะไม่มีเขาเรียกอะไรล่ะ ใบกำกับภาษีอ่ะ มันทำให้ร่วมประกันกับโครงการกับรัฐบาลเนี่ยลำบากนะเวลารัฐบาลเขามีเที่ยวคนละครึ่งอะไรอย่างเงี้ยเที่ยวคูณสองอย่างเงี้ย เราจะใช้บิลไปเบิกกับรัฐบาลไม่ได้อันนี้ก็ต้องฝากพวกโรงแรมต่างๆก็น่าจะทำเรื่องบิลภาษีเขาเรียกอะไรใบกำกับภาษีให้มันถูกต้องนะคือเสียภาษีให้มันถูกต้องเนี่ยส่วนใหญ่โรงแรมเล็กจะเสียภาษีเหมาจ่ายอ่ะ ก็นะก็เลยทำให้บิลมันน้อยบางทีมันก็เลยต้องไปเข้าโรงแรมใหญ่ๆถ้าจะใช้ร่วมกับโครงการของรัฐบาลนะครับอันนี้ก็ นอกนั้นก็โอเคนะโรงแรมต่างๆก็สะดวกปลอดภัย Wi-Fi แรงทุกที่เลยนะครับถ้าเป็นโรงแรมนะเพราะนั้นก็อยากจะสรุปให้ฟังประมาณนี้นะครับ ผมก็ เราก็เที่ยวได้ในช่วงที่เรายังแข็งแรงเนี่ยนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่า นาฬิกาชีวิตมันจะหยุดเดินวันไหนนะครับท่านผู้ชมแล้วก็เมื่อเที่ยวแล้วก็ ฝากท่านผู้ชม คอมเมนต์กันมาบ้างนะครับกดไลค์กดแชร์กันบ้างนะครับเพื่อเป็นการสนับสนุนผมนะ บางคนก็บอกสนับสนุนยังไง <laughs> หรือสนับสนุนซื้อสินค้าก็ได้นะครับหรือจะให้ gift set Super Thanks เอาเป็นว่าง่ายที่สุดก็คือกดติดตาม กดไลค์กดแชร์กดไลค์หัวแม่มือยกขึ้นนะครับกดแชร์นะครับไปให้เพื่อนฝูงได้ดูกันบ้าง อันนี้ก็จะเป็นพระคุณอย่างสูงนะครับ ผมก็เที่ยวไปด้วยแหละความสุขของตัวเองแบ่งปันความสุขให้ผู้อื่นนะครับถ้าท่านได้ทำตามกติกากดไลค์กดแชร์คอมเมนต์กันมาเนี่ย YouTube ก็จะช่วยจ่ายเงินให้ผมบ้างในการทำคลิปก็คือเขาจ่ายค่าโฆษณาเองเขาแบ่งครึ่งหนึ่งนะครับประมาณนั้น นะแต่ถ้ายอดวิว การกดไลค์กดแชร์มันทำให้เขาเรียกอะไรนะการมองเห็นมันมากมากขึ้นท่านผู้ชมมันทำให้คลิปมียอดวิวดีประมาณนั้นการคอมเมนต์มาเนี่ยมันจะทำให้คลิปมียอด engagement <laughs> การมีส่วนร่วมของคนดูมากขึ้นนะครับ แต่ถ้าด่ามาก็ บล็อก <laughs> ด่ามาก็บล็อก <laughs> ก็ให้ไปดูช่องอื่นก็บล็อกนะครับ <laughs> คือทำคลิปตามทำตามใจคน ตามใจคนทำ <laughs> ขอบคุณนะครับไปดูเดี๋ยวผมจะทยอยวางคลิปให้ดูนะครับ อันนี้ก็คือสรุปให้ฟังเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะวางวันนี้เลยนะครับสวัสดีครับดูวิว
นี่ผมก็ให้ดู
ก่อนจะจบคลิปให้ดูวิวนี่ครับอำเภอหนองหญ้าไซนะจังหวัดสุพรรณบุรีคือบ้านผมเนี่ยอยู่อำเภอดอนเจดีย์ติดกับอำเภอหนองหญ้าไซ นะครับก็เป็นท้องไร่ท้องนาเหมือนกันนะครับเนี่ย นาแถวนี้ก็ยังไม่ได้เก็บเกี่ยวแต่นาทางภาคเหนือนะเหลืองหมดละนี่ครับนาแถวสุพรรณบุรี อยากจะเล่าให้ท่านผู้ชมฟังนะครับปีนี้ฝนฟ้าดี ฝนฟ้าทั่วถึงกันทั้งประเทศเลยนะครับก็คือเอาเป็นว่านาดอนเนี่ยดีหมดเลยนาดอนนาลุ่มก็ดีแต่ว่ามันจะมีบางช่วงที่น้ำท่วมเท่านั้นเองก็คือแถว เชียงรายเชียงใหม่บ้างบางส่วนแล้วก็ริมโขงบางส่วนนอกนั้นทั่วประเทศไม่มีน้ำท่วมนะ ที่ผมไปมาอุทัยธานีภาคกลางสุพรรณบุรีกำแพงเพชรนครสวรรค์เนี่ยแหล่งอู่ข้าวอู่น้ำอยุธยาเนี่ยไม่มีน้ำท่วมข้าวปลาไม่เสียหายเลยและโดยเฉพาะแถวสุพรรณบุรีอำเภอดอนเจดีย์ที่ผมอยู่เนี่ยถ้านาดอนเนี่ยจะดีหมดเลยครับสรุปก็คือบางปีเนี่ยข้าวแล้งม้านตายเนี่ยแต่ว่าปีนี้ไม่มีเลยได้กินกันทั่วถึงเอาสรุปถ้าโดยมวลรวมของทั้งประเทศเนี่ย ปีนี้ผลผลิตดีนะครับ ก็ขอให้ชาวไร่ชาวนาก็ขอให้ข้าวราคาดีท่านผู้ชมมันก็จะ ถ้ารากหญ้าชาวนามีรายได้ดีเนี่ยมันก็จะส่งผลไปถึงทั่วประเทศด้านบนนะครับส่งขึ้นด้านบนนะครับปุ๋ยก็ขายดีไข่ไก่ก็ขายดี เนื้อหมูก็ขายดีการท่องเที่ยวดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับทุกอย่างก็จะดีถ้ารากหญ้าดีนะฮะก็คือพื้นฐานดีนะครับก็ส่งผลขึ้นไปทางด้านบน ก็การท่องเที่ยวก็เป็นจุดหนึ่งที่ทำให้นะเศรษฐกิจของประเทศมันดีขึ้นนะครับโอเคครับท่านผู้ชมก็ขอบคุณมากๆนะครับสวัสดี
ครับท่านผู้ชมสิ่งหนึ่งที่ผมอยากขอร้องท่านผู้ชมก็คือกรุณาช่วยกดติดตามผมด้วยนะครับกดติดตาม ถ้าทำไม่ได้ทำไม่เป็นนี่นะครับก็ให้ลูกหลานทำให้นะครับขอบพระคุณมากนะครับสวัสดีครับ ช่วงนี้ที่แม่ฮ่องสอนก็ เกี่ยวข้าวกันแล้วครับ
ครับท่านผู้ชมแหมวันนี้ผมก็โชคดีจริงๆเลยเนี่ยได้มา ชมบรรยากาศ ทุ่งนา ขั้นบันไดของชาวปากยอ ที่ก่อนทางเข้าน้ำตกแม่สุรินเนี่ยครับท่านผู้ชม โอ้มันเป็นทุ่งนาที่สวยมาก ผมก็เคยหลงไหลภาพทุ่งนาที่มันสวยมากที่เวียดนามเหนือนะฮะที่ มู่กังจ๋าย แต่ว่า <laughs> ตอนนี้ไม่ต้องไปมู่กังจ๋าย กำลังคิดว่าจะซื้อทัวร์ไปดูทุ่งนาที่มู่กังจ๋ายท่านผู้ชมไม่ต้องแล้ว <laughs> นี่แหละ ที่น้ำตกแม่สุรินนี่แหละ ชาวปากยอเนี่ยครับ สวยมากครับ นี่ ผมว่ายามเย็นน่าจะสวยกว่านี้นะ มันจะสวยอยู่ไม่กี่วันเดี๋ยวเขาเกี่ยวข้าวหมดแล้วมันก็จะหมดความสวยไปเลยล่ะเอาเป็นว่าแหมผมโชคดีมากอะ วันนี้ได้มาเจอที่มันเป็นภาพที่ถ้าเขาเกี่ยวทยอยเกี่ยวข้าวไปแล้วเนี่ยมันจะไม่สวยแล้วท่านผู้ชม เนี่ยมันใช้สถานที่เขาเนี่ยไม่ได้อุดหนุนก็เลยเดี๋ยว ซื้อกล้วยฉาบเขาซะหน่อย นะครับ เดี๋ยวซื้อกล้วยฉาบไปฝากแบงค์ ก็ได้เก็บภาพเดี๋ยวผมขอถ่ายภาพหน่อยนะครับเป็นภาพนิ่ง
ครับท่านผู้ชมผมก็จะทยอยลงคลิปต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด playlist ไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
ไปไหม
เธออยากจะไปกับฉันไหม เดินทางให้ไกลแสนไกล มีเพียงแค่เธอกับฉัน โลกใบนี้ช่างกว้างใหญ่ ฉันอยากจะพาเธอไปด้วยกัน แค่เราสองคนเท่านั้น เธอจะว่าไง ฉันจะพาเธอเดินทางท่องเที่ยวไปไกลแสนไกล หลีกหนีความวุ่นวายที่คอยทำร้ายหัวใจเรา ใช้ชีวิตตามต้องการลืมเรื่องวันวานที่มันเศร้า สลัดความทุกข์ของสองเราทิ้งมันไป ไม่ถือสา ใครจะว่าอะไรไม่ถือสา ชีวิตของฉัน ฉันใช้มันอย่างคุ้มค่า
ครับท่านผู้ชมนี่ผมก็อยู่ นั่งเรืออยู่หน้าน้ำตกเลยเนี่ย
ไม่สนใจ
โอ้โหสุดยอดเลย
เธอที่ไหน
ครับเนี่ย โอ
จะรัก้เพียงแค่
ย ถือว่ามันเป็นความโชคดีในขณะที่ผมยัง
ใจจะเฝ้าดูแล
หายใจอยู่แล้วก็ยังได้มาเห็นภาพที่มันสวยๆอย่างเงี้ยท่านผู้ชม
เคียงไปตลอด
เนี่ยสวยมาก โอ้ ครับ ก็เนาะ
ฉันจะพาเธอเดินทางท่องเที่ยวไปไกลแสน
เห็นดูด้วยตากันแล้วกันนะครับว่า มันสวยขนาดไหนเนี่ย คือมันเป็นสิ่งผมอยากจะยกน้ำตกอันนี้ <laughs> ไปไว้ที่ฝั่ง
ใช้ชีวิตตามต้องการลืมเรื่องวันวานที่มัน
ถ้า มันอยู่ฝั่งแม่เมยฝั่งประเทศไทยมันจะดีมากแต่ท่านผู้ชมฝั่งเนี้ยอย่างโหน้ำตกเนี่ยมันจะสูงชันขึ้นไปมากเลยนะครับเนี่ยผมไม่มีปัญญาปีนหรอกแต่ว่าน้ำน้อยกว่ามาตอนที่ช่วงหน้าฝนแต่ว่ามันก็สวยในแง่ของ มันสวยมากครับท่านผู้ชมผมไม่รู้จะพูดยังไง ถ้าผมมีปัญญานะผมจะเดินปีนป่ายขึ้นไปข้างบนนั่นน่ะเราสามารถจะปีนขึ้นไปชั้นบนสุดนั่นเลยได้ไหมอ่ะ
ฉันจะพาเธอเดินทางท่องเที่ยวไปไกลแสนไกล
ปีนไม่ได้เหรอ อ๋อปีนทางนี้เหรอ อ๋อโอเค
หนีความวุ่นวายที่คอยทำร้ายหัวใจเราใช้ชีวิตตามต้องการลืมเรื่องวันวานที่มันเศร้า
งั้น ฮะ ลงมาก็ได้ใช่ไหม
ทุกของสองเราทิ้ง
อะไรนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวพี่ขอถ่ายรูปตรงนี้ก่อน
ฉันจะพาเธอเดินทางท่องเที่ยวไปไกลแสนไกล หลีกหนีความวุ่นวายที่คอยทำร้ายหัวใจเราใช้ชีวิตตามต้องการลืมเรื่องวันวานที่มันเศร้าสลัดความทุกข์ของสองเราทิ้งมันไป สลัดความทุกข์ของสองเราทิ้งมันไป สลัดความทุกข์ของสองเราทิ้งมันไป